สงกรานต์ เตชะณรงค์ เคลื่อนไหวหลังอดีตแฟนสาว แมท ภีรนีย์ ประกาศเลิกอย่างออกสื่อ จบรัก สี่ ปี เรียกได้ว่าหายสงสัยสำหรับสาวแมท ภีรนีย์ที่ออกมายืนยันเลิกกับสงกรานต์ โดยแมทเองก็บอกว่าเลิกแล้วค่ะ คือเราอยากจะถอยถอยออกมาตั้งแต่เดือนธันวาคม และปีที่แล้ว และแต่ก็ออกมาการแฉที่บอกว่าก็ยังไม่ได้เลิก เพราะว่าก็มันมีมีดีที่เทเทนอะไรหลายๆอย่างที่ทั้งปู่และทั้งปู่และครอบครัวพี่สงกรานต์ได้คอยปกป้องและเราให้เรา และสาเหตุที่เลิกนั้นก็ไม่ได้เป็นที่เทนเล็กๆน้อยๆอย่างหลายๆอย่างที่เราพยายามปรับกันแล้ว แต่ก็ไม่ได้ทางด้านคุณปู่และครอบครัวพี่สงกรานต์ก็คอยให้กำลังใจ คอยเชียร์อยากให้เราดูดูอีกสักครั้ง ดูอีกสักตั้งแต่ไม่ได้เลย แต่ตอนนี้เราก็เลิกกันแล้ว แต่ส่วนร้านไอศกรีมก็ได้จัดแจ้งชี้แจงมอบอำนาจให้กับผู้อื่นดูแล เพราะถ้าเราจะดูแลและเขาจะมุกออนจะไปนั่งทำไมแบบทำไม และส่วนเรื่องที่พี่พบก็ยืนยันอย่างชัดเจนเราเป็นเพียงแค่พี่น้องกันเท่านั้น ส่วนล่าสุดสงกรานต์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังจากที่อดีตแฟนสาวอย่างแม็กก็ได้ประกาศประกาศเลิกลาออกสื่อยุติความสัมพันธ์ สี่ ปีโดยทางโพสต์ลงในสตอรี่ตามอินสตาแกรมซึ่งเจ้าตัวนั้นถูกแฮชแท็กไปถึงสงกรานต์สงกรานต์ออกกำลังกายที่หุ่นฟิตหุ่นที่ออกกำลังกายพร้อมกับข้อความระบุว่าที่เทรนฟิตเนสและโหลดมากๆค่ะทำเอาหลายๆคนนั้นลุ้นว่าจะมาเปิดใจความสัมพันธ์ในครั้งนี้หรือเปล่า